ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ยูเนียนหอศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์เพิ่งออกมาจากซื้อของนะครับผมในโปสเตอร์จังเก้นกับ photo set เซตล่าสุดฮะเซตจังเก้นนะฮะวันนี้แน่นอน มางานจับมือนั่นเองนะจ๊ะโคตรคึกคักเลยดูจาก Trading Zone ก็นะ โอ้โหคนเยอะมากตอนที่มารอตรงที่ลานจอดรถนะครับโอ้โหแสนสาหัส <laughs> ผมบอกเลยว่าว่าไม่เคยเหนื่อยเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิตโอเคเดี๋ยวผมรอพี่ๆก่อนแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่ผมจะไปจับมือนะฮะแต่ว่าคิดไว้แล้วล่ะว่าจะจับมือใครบ้างนะฮะแต่ว่ารอพี่ๆก่อนว่าเดี๋ยวค่อยนัดกันเดียวกันว่าจะไปจับมือใครกันบ้างนะฮะผมโคตรคิดถึงงานจับมือแทบโอ้ยพูดไม่ถูกจริงๆคือตื่นเต้นมากงานจับมือมันถูกเลื่อนหลายครั้งเพราะโควิดนะฮะแต่วันนี้การจับมือกลับมาเต็มรูปแบบแล้วนะครับแต่ว่าจะมาในรูปแบบแบบ new normal นะฮะเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศก่อนกันนะครับผมเดี๋ยวรอพี่ๆมาก่อนนะฮะเหนื่อยมากตอนนี้ <laughs> เอาเข้าจริงๆแล้วนะจับมือไปหลายคนแล้วนะน่าจะสี่คนแล้วล่ะแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะพาน้องคนนี้ไปที่เลนไข่มุกใช่ไหม
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นต้องต้องไปที่เลนไข่มุกอ่ะ
เดี๋ยวไปดูในคลิปเองแล้วกัน
เดี๋ยวไว้ผมไปเล่าในคลิปเล่างานจับมือแล้วกันว่าผมพาเขามาทำไมแน่นอนว่าเราไปจับมือไข่มุกนะแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะอาจจะไปหาวีรยามั่งหนึ่งคนนะครับผม
อ่าแยะวิทยาแยะ
ไม่คือคือไปคือไปชมไงว่ามาสเตอร์เกมเมอร์สนุกมากแค่อยากลองคนใหม่ๆมั่งนะโอเคเดี๋ยวไปจับมือก่อนนะครับผมเดี๋ยวข้างในถ่ายไม่ได้แล้วนะฮะบายขณะนี้นะฮะสองทุ่มสี่สิบกว่านาทีแล้วนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของรอบพิเศษนะฮะตอนนี้ก็รอเวลารอบพิเศษหมดลงนะครับผมเดี๋ยวผมจะอยู่รอส่ง member ในวันแรกในงานจับมือครั้งนี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวรอบรรยากาศช่วงท้ายกันของวันแรกนะฮะแล้วเจอกัน จบไปแล้วสำหรับวันแรกของงานจับมือนะฮะสนุกมาก <laughs> วันพรุ่งนี้มีหนึ่งวันนะฮะเราเจอกันในวันที่สองของงานจับมือนะฮะโอเคเจอกันวันที่สองครับ ต้อนรับสู่วันที่สองของงานจับมือนะจ๊ะเย้วันนี้นะครับเป็นวันที่สองวันนี้มาเก้าโมงเป๊ะเลยโอ้โหตอนนี้มาถึงที่ยูเนียนมอลล์แล้วนะครับผมตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นไปที่ชั้นบนโอ้ยเหนื่อยโอ้ยไม่เคยขึ้นเนี่ยฮะจากที่ผมบอกอะขึ้นบันไดเนี้ยเหนื่อยที่สุดแล้วตอนนี้อันนี้คือเหนื่อยที่สุดแล้วนะแค่เดินนี่ไม่เท่าไหร่นะขึ้นบันไดเนี่ยเหนื่อยสุดแล้วต้องขึ้นไปที่ลานจอดรถชั้นสามนะฮะเพื่อเข้าไปยูเนียนฮอลล์โอ้ยตายแล้วเหนื่อยโอ้โหบันไดแต่ละขั้น โอ้ยเหนื่อย โอ้ยขออนุญาตพักก่อนแป๊บนึง เราก็มานั่งพักกันก่อนนะครับผมวันนี้ก็จับมือกันไปแล้วสองคนนะจ๊ะก็นั่งพักกันก่อนนะฮะเดินในเทโซนทั้งสามชั้นนะฮะบอกเลยว่าโอ้โหโคตรคึกคักเลยนะฮะเดี๋ยวไว้รอบบ่ายๆจะไปจับมืออีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวเจอกันในรอบบ่ายนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมได้จับมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตรจับมือของวันนี้และเมื่อวานครบหมดแล้วนะครับผมทั้งสิบสี่ใบนะฮะและที่สำคัญคือผมเป่ายิงฉุบกับปันด้วยครับผม แต่ผมยังไม่บอกนะเดี๋ยวผมยังไม่บอกนะครับว่าแพ้ชนะหรือเสมอนะฮะเดี๋ยวไว้ไปเล่ากันอีกทีในคลิปเล่างานจับมือนะครับผมว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะฮะแต่ตอนนี้คิดว่าตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะฮะคิดว่าผมจะอยู่รอส่งนะครับผมเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ไม่ได้มากที่สุดนะครับผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันต่อต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้ไปเจอกันในช่วงท้ายหลังจากงานจับมือจบนะครับแล้วเจอกัน จบไปแล้วนะครับสำหรับงานจับมือซิงแปดโอ้โห
เอาแล้วใช่เลย เจอกัน เจอกันนะ
เจอกันพี่เจอกัน ขอบคุณครับบ๊ายบายโอเค
โอเคเลย
ถือว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สนุกมากทั้งสองวันเลยนะ
ใช่แล้วใช่
นะวันนี้ขอบอกก่อนเลยว่าห่างหายจากงานจับมือผมนี่ห่างหายจากงานจับมือมาหกเดือนอะ
วันเนี้ยเออ ได้ได้จับแล้วหายคิดถึงเลยอ่ะ
เออโคตรหายคิดถึงฮะเดือนหน้านะฮะซิงเกิล Heavy Rotation ก็จะไปจัดที่ไบเทคและเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งคือจับมือ
แน่นอน
ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ครับว้าว
ใช่ถูกต้องแล้ว
อือ
รอเลย
รอเลยนะครับตัวผมแล้วก็ตัวพี่ๆในกลุ่มนะฮะตรงบริหารบัตรด้วยตอนนี้ห้างปิดแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่นะฮะวันนี้ที่ถ่ายอยู่คือ
ต้อง ต้องบริหารบัตรดี ห้างปิดแล้วด้วย ต้องรีบกลับครับ วันอาทิตย์ครับ
รอบพิเศษของ
รอบพิเศษ
เชอร์ยังไม่หมด
ยัง ยังเหลืออีก
ยังมีคนเหลืออยู่เลยเยอะใช่ไหมอีก
ยังเหลืออีกหลายคนเลยครับประมาณประมาณกี่คนผมไม่ทราบนะแต่ประมาณสักสิบสิบกว่าคนน่ะอ่า
ก็สิบสิบกว่าคน เออถือว่างานงานนี้จบก็จบจงรู้ด้วยดีนะก็จัดเป็นแบบ
เออ
new normal นะฮะทั้งหมดนี้นะครับก็คือ vlog ของเราในครั้งนี้นั่นเองนะครับผมถึงแม้จะถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันก็มาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะฮะก็คือที่ผมถ่าย
ใช่แล้ว
vlog งานจับมือเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนที่ไม่ได้ไปงานจับมือที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ดูว่าให้เห็นบรรยากาศนะฮะว่ามันเป็นยังไง
ถูกต้อง
อ่าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ในช่องผมนะครับกด subscribe
ถูกต้องแล้ว กดติด อ่าอ่าอ่าถูก
แล้วก็กด
ติดตาม
ไม่ใช่สิกดกระดิ่ง
กด subscribe กดกระดิ่งแล้วกดติดตามอ่ากดกระดิ่ง
อ่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็จบไปแล้วสำหรับงานจับมือครั้งนี้เจอกันงานจับมือสิบเก้า
เจอกันเลย
พฤศจิกา
สิบเก้า
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤศจิกาไป
บายครับผม
ไปแล้ว
ไปละสวัสดี